ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูตอทุเรียนป่านะครับ ที่เปลี่ยนยอดเป็นหมอนทองนะครับ ผมจะปลูกแปลงนี้นะครับปลูกสลับกันนะครับ คือตอทุเรียนพื้นบ้านหนึ่งต้นทุเรียนป่าหนึ่งต้นนะครับ ก็คือ ปลูกระยะชิดนะครับ ระยะ4 คูณ 10นะครับ คือผมมีแนวคิดว่าถ้าเกิดว่าทุเรียนป่า ไม่ work นะครับ ผมก็จะสับออกนะครับ แล้วก็จะเหลือ8 คูณ 10นะครับ แต่บังเอิญว่าทุเรียนป่า ดูดีกว่าทุเรียนบ้านด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับ ทุเรียนป่าก็คือ ข้อดีของเขานะครับ ก็คือหาอาหารเก่งแล้วก็ทนต่อโรคนะครับ ทนต่อเน่าคอดิน ทนต่อโรคท็อปนะครับ ดูแลไม่ยากนะครับโตเร็ว คือ หลักๆก็คือจะเอามาแก้ปัญหาเรื่อง รากเน่าโคนเน่านะครับ สิ่งที่เห็นนะครับ ใบของเขาจะเขียวแล้วก็มันกว่านะ เมื่อเปลี่ยนเป็นยอดหมอนทองโดยใช้ตอทุเรียนป่านะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นตอทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ตอทุเรียนพื้นบ้าน เปลี่ยนยอดหมอนทองนะครับ ส่วนต้นโน้นเป็นตอทุเรียนป่าเปลี่ยนยอดหมอนทองนะครับ การเจริญเติบโตก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าในระยะแรกนะครับตอทุเรียนป่าในขั้นตอนของการเพาะเมล็ดนะครับ มันจะโตช้านิดนึงนะครับ แล้วก็โคนของตอทุเรียนป่าในระยะแรกนะครับ ไม่ค่อย ทนต่อ แรงลมนะครับ มันจะโอนเอียงง่ายแล้วก็โคลงเคลงนะครับ แต่ใน ช่วงเวลาสักปี2ปีนะครับ สักเข้าปีที่2ปีที่3นะครับ ยิ่งนานวันตอทุเรียนป่ายิ่ง แข็งแกร่งนะครับ เพราะว่า เนื้อไม้ของเขาจะแข็งแล้วก็ระบบรากของเขาจะดีนะครับ จะแข็งแกร่งแต่จะมา ช้ากว่าทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ในระยะแรกๆนะครับ บางคนเขาไม่ชอบก็เพราะเขาบอกว่า รากไม่ค่อยมีในระยะแรกนะครับ ลมพัดก็จะ ล้มง่ายนะครับ แล้วมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เป็นตอทุเรียนป่าเหมือนกันนะครับ ตอทุเรียนป่า เปลี่ยนยอดหมอนทองเหมือนกัน เพราะว่าผมจะปลูก สลับกันนะครับ ระหว่างทุเรียนพื้นบ้านหนึ่งต้น ทุเรียนป่าหนึ่งต้นนะครับ ปลูกระยะชิด4 คูณ 10นะครับ แปลงนี้ ที่ตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับเรามาดูการเจริญเติบโตนะครับ ก็คือเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ เมื่อเราใช้ตอทุเรียนป่าในการ เป็นต้นตอนะครับ ต้นตอทุเรียนหมอนทองนะครับ คือ ถ้าเราดูภาพรวมนะครับ ผมว่าดีกว่าตอทุเรียนบ้าน ตรงที่ ใบ ของ ทุเรียนหมอนทองนะครับ จะดูสดชื่นกว่า จะดูแบบ ไม่มีโรค จะดูเขียวกว่า แล้วก็ดูแข็งแกร่งกว่านะครับ ใบของเขาจะชันกว่า ขนานกับพื้นนะครับ ใบไม่ตก ไม่เหมือนตอทุเรียน พื้นบ้านเสียบยอดหมอนทองนะครับ ทนต่อสภาพอากาศได้ดี นะครับ ในส่วนของ ทุเรียนป่าที่ให้ผลผลิตแล้วก็มีนะครับ แต่อยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ ลงสารไปนะครับ พร้อมทุเรียนพื้นบ้าน ที่เปลี่ยนหมอนทองนะครับ ปรากฏว่าตอทุเรียนป่าดอกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรื่องผลผลิตนะครับ สำหรับแปลงของเรายังไม่ให้ผลผลิตนะครับ แต่ว่าแปลงของเจ้าอื่นนะครับที่ ได้ทำการ ติดตามมานะครับ ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ซึ่งตอทุเรียนป่านะครับ ผมว่านะในส่วนตัวนะครับ เหมาะมากในเรื่องของการ ปลูกเป็นต้นตอนะครับ เพราะว่าต้านทานโรคนะครับ แล้วก็ หาอาหารเก่งโตเร็วนะครับ สุขภาพของทุเรียนนะครับ เมื่อใช้ตอทุเรียนป่านะครับ ถ้าเราดูนะ ก็คือจะ ดูสดใสแข็งแกร่งนะครับ ใบเขียวนะครับ ใบตั้งชันนะใบตั้งขนานกับพื้นนะครับ นะแล้วก็ทรงพุ่มเขาจะสวยนะครับ เพราะว่าน่าจะมาจากระบบรากนะครับ ระบบรากเขาจะดี ปลูกในพื้นที่ทุ่งนานะครับ ตรงนี้ทุ่งนานะ ทุ่งนายกร่อง สภาพ ของ พื้นที่นะครับ กับการปลูกทุเรียนนะครับ แปลงนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่เราฝืนธรรมชาตินะครับ ปลูกทุเรียนในทุ่งนานะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ แปลงนี้1ปีแรกนะ ไม่ค่อยเจริญเติบโต เพิ่งจะมาเจริญเติบโตเมื่อประมาณปีที่2นะครับ ปีที่3เสียเวลาอยู่1ปีนะ เพราะว่าต้องปรับสภาพดิน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ตอทุเรียนป่าเปลี่ยนยอดหมอนทองนะครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เป็น ประสบการณ์ใหม่นะครับ ของชาวสวนนะ ถ้าใครสนใจนะครับที่ จะลองดูนะครับ ไม่ต้องลองทั้งหมดก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ผมคิดว่าในส่วนของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเน่าคอดินนะครับ โรครากเน่าโคนเน่านะครับ แก้ปัญหาได้ ถือว่าหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงไม่ครบ100%นะ เคยเจอต้นที่เจอท็อปนะครับ เจอโรคเน่าคอดินนะ เจอโรครานะครับ แต่สามารถรักษาหายง่ายกว่าต้นตอทุเรียนพื้นบ้านนะครับ แต่โอกาสเกิดโรคถือว่าน้อยกว่ามากๆนะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ